ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมีเกณฑ์ได้รับอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เพราะว่ามีดาวหลายดวง ได้ทำการโคจรโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต และดาวพระศุกร์ที่จะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะ จากการโคจรโยกย้ายของดวงดาวก็นำมาซึ่งอิทธิพลที่จะทำให้ตัวคุณนั้นได้รับกระแสของดวงดาวนะคะ ซึ่งอิทธิพลตรงนี้จะทำให้เกิดความผันผวนค่ะ ต่อดวงชะตาของคุณ และการผันผวนตรงนี้จะนำพาไปสู่ความมั่นคงในอนาคต ชาวลัคนาราศีมีนแม้ว่าคุณจะได้รับอิทธิพลหรือความผันผวนของดวงดาวอย่างไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่จะเป็นประสบการณ์ชีวิต ล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งที่จะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน หลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของคุณจะก้าวหน้าขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะคะ อย่าหวังรอแต่โชคชะตา อย่าหวังรอแต่โอกาสค่ะ ให้คุณพยายามสู้ลุยหาโอกาสด้วยตัวเอง ให้คุณพยายามขยัน ให้คุณมีความมุ่งมั่นมานะอดทนให้มาก หลังจากนี้ดวงชะตาเข้มแข็งขึ้น แน่นอนว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเข้มแข็งขึ้นตามดวงชะตาอย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อเราเข้มแข็งขึ้นแล้วย่อมมีอุปสรรคศัตรูปัญหาต่างๆเข้ามาถาโถม เป็นธรรมดาของชีวิตที่จะมีทั้งด้านดีและด้านที่จะไม่สู้ดีนักนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติใช้ปัญญาและใช้วุฒิภาวะที่คุณมีในการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ ในช่วงที่ดวงดาวทำการโคจรโยกย้ายแบบนี้นะคะ ความผันผวนที่จะเกิดขึ้นมีหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน เรื่องความรัก เรื่องส่วนตัวนะคะ ในด้านการเงินชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับผู้คนที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตรกับคุณคำว่าพันธมิตรทางด้านการเงินหมายถึงอะไร มันสามารถที่จะตีความหมายไปหลายหลากด้านมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะได้เจอหุ้นส่วนใหม่ๆ ที่จะมาร่วมลงเงินกันเพื่อที่จะหุ้นเปิดร้านเปิดกิจการอะไรบางอย่าง หรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน้าใหม่ๆค่ะ ที่จะเข้ามาอุดหนุนบริการของคุณ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับอิทธิพลที่ดีทั้งด้านการงานและการเงิน ในช่วงรอยต่อเดือนพฤษภาเข้ามิถุนายนตรงนี้นะคะคุณจะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามา คุณจะมี connection ใหม่ๆเข้ามา ทำให้งานของคุณมัน flow แล้วก็ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้เงินมันหมุนคล่องมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเงินเก่าๆ เงินค้างคา เงินเคลมประกันต่างๆ ที่ควรจะได้รับ คุณก็จะได้รับในระยะนี้ ลูกหนี้ที่เคยยืมคุณไป คนที่เคยติดหนี้คุณนานแล้วยังไม่ได้มาจ่ายสักที เงินปันผล เงินเคลมประกันที่ตกเบิกตกค้างตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้ถึงมือคุณสักที ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนั่นเองค่ะ แม้ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อาจจะมีบางช่วงที่การเงินจะมีเกณฑ์ติดขัดบ้าง หมุนไม่ทันบ้าง แต่ก็จะค่อยๆปรับและขยับดีขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อชาวลัคนาราศีมีนจัดการในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้น แน่นอนว่าคุณก็จะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น ชาวมีนจะต้องรู้จักวางแผนการเงินและลดการใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยค่ะ เพราะเรามองไม่เห็นในอนาคตว่ามันจะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินอะไรตามมา ขอให้ชาวมีนคิดก่อนใช้เงินทุกครั้งจะดีกว่านะคะในระยะนี้นะคะอาจจะมีปัญหาแทรกเข้ามาในเรื่องของการเงินค่ะ นั่นก็คือเรื่องของญาติพี่น้องที่คอยมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เมื่อคุณไม่ช่วยเขาก็ติฉินนินทาว่าคุณ หรือเพื่อนฝูงที่อาจจะมาขอหยิบยืมเงินคุณ และถ้าคุณปฏิเสธไปเขาก็อาจจะห่างๆจากคุณ หรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อคุณ เนี่ยค่ะมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเหล่านี้เกิดขึ้นมากระทบคุณบ้างเป็นระยะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนใช้สติให้ดีนะคะ ใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะ คุณจะให้ใครหยิบยืมก็ต้องคิดพิเคราะห์พิจารณาให้ดีเนาะ อันนี้สมัยไม่สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต ดาวพระศุกร์ รวมถึงดาวเล็กดาวน้อยที่ได้ทำการโคจรยกย้ายอื่นๆอีก ส่งอิทธิพลในด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ในช่วงรอยต่อพฤษภาเข้ามิถุนางานค่อนข้างยุ่งค่ะ งานค่อนข้างเยอะขึ้นค่ะ มีสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น มีเรื่องที่คุณจะต้องพูดคุยเจรจา มีเรื่องที่คุณจะต้องสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในที่ประชุม สื่อสารกับลูกค้า สื่อสารกับผู้คน หรือสื่อสารกับชาวโซเชียลต่างๆนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ประมาณนี้นะ ชาวลัคนาราศีมีนจะงานยุ่งมากขึ้น บางคนต้องเอางานกลับมาทำที่บ้าน บางคนต้องทำงานนอกเวลา เสาร์อาทิตย์แทนที่จะได้หยุดปรากฏว่าไม่ได้หยุดค่ะ ก็จะต้องลุยงานต่อ ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียว อย่างที่สมัยได้กล่าวไปว่าการเงินดีมันมาจากการงานที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนงานยุ่งงานเยอะแบบนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้คุณได้รับเงินเยอะตามมาค่ะ ขอให้ชาวมีนอดทนกันสักหน่อยนะคะ หลังจากเดือนพฤษภาคม หลังจากกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลาย เริ่มเข้าที่เข้าทาง ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ และปัญหาอีกประการหนึ่งนั่นก็คือให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงาน ให้ระมัดระวังคนรอบข้าง อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาขัดแย้ง ความคิดความเห็นไม่ลงตัว ไม่ลงรอยกันนะคะ การตกลงอะไรบางอย่าง พอตกลงไปแล้วเขาไม่ทำตามข้อตกลง ไม่ทำตามเงื่อนไข อันนี้ต้องดูให้ดี ต้องพยายามหาทางหนีทีไล่ หรือมีแผนสำรองก็จะดีที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีไอเดียที่ค่อนข้างพุ่งนะคะ ในช่วงนี้คิดอ่านอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จค่ะ ไอเดียของคุณจะโดดเด่นมากๆ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ มีคนเข้ามาขอคำแนะนำการปรึกษาค่อนข้างเยอะ ตัวคุณถือว่าเป็นไอดอลสำหรับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังให้มาก ในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายนนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณที่เป็นปัญหาก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนใกล้ตัว คนรักคู่รัก ลูกหลานหรือคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเกิดความกังวลในเรื่องของสุขภาพ และส่งผลทำให้คุณต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตามมาด้วยค่ะ ก็ต้องพยายามดูแลกันให้ดีๆนะ ใครมีอะไรนิดหน่อยอย่าชะล่าใจนะคะ รีบเข้าไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอให้เร็วก็จะดีที่สุดค่ะ ประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือเรื่องของเอ่อเพื่อนร่วมงานเรื่องของคนรอบข้างตัวคุณ ไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนร่วมงานเพียงอย่างเดียวนะ จะหมายถึงเพื่อนฝูง หมายถึงญาติพี่น้องด้วยที่จะเป็นปัญหาทำให้คุณลำบากใจค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ซึ่งการมีน้ำจิตน้ำใจของคุณตรงนี้แหละที่มันจะเป็นจุดอ่อนทำให้คนอื่นคอยมาเกาะแข้งเกาะขาคนอื่นคอยมาพึ่งพาอาศัยแล้วคุณก็ยากที่จะปฏิเสธด้วยนะคะสร้างความลำบากใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนโดยเฉพาะญาติพี่น้องหรือคนสนิทคนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูงที่วนเวียนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่เรื่อยเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาพิเคราะห์ให้ดี ไม่พอเท่านั้นต้องระมัดระวังการใส่ร้ายป้ายสี การติฉินนินทา การพูดถึงคุณในลับหลังที่มันเป็นการพูดถึงที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีในเรื่องของชื่อเสียงและเครดิตความน่าเชื่อถือค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ